ช่างหนึ่งแก้ทรงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Channel by ช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งวันนี้จะมาแก้ทรงกางเกงสไตล์ทหารนาวิกนะครับลูกค้าจากจังหวัดสงขลาครับลูกค้าคนนี้สูงเกือบ200เซนติเมตรเลยนะครับก็เลยต้องซื้อกางเกงตัวใหญ่มาและมาเก็บไซส์นะครับเพื่อต้องการความยาว ปลายขาให้มันแบบพอดีกับตัวเขาเพราะเขาสูงไงก็สรุปก็ต้องมา reset ทรงใหม่ทั้งตัวครับเก็บเอวต้อง5นิ้วเนี่ยตรงนั้นปรับใหม่หมดทั้งเป้าทั้งอะไรหมดเลยช่างหนึ่งเย็บห่อให้ครับติดตามชมผลงานช่างหนึ่งครับ ครับลูกค้าจากจังหวัดสงขลาเป็นทหารนะครับสูงเกือบ200เซนติเมตรเลยทีเดียวจริงๆเป็นลูกค้าประจำนะครับมาใช้บริการบ่อยครับส่วนใหญ่ก็จะมาให้ติดพวกตีนตุ๊กแกหรือว่าทำอะไรประมาณนั้นน่ะแล้วก็ปรับทรงให้อะไรประมาณนั้นแต่ครั้งนี้มาขอแบบว่า reset ทรงใหม่เลยเพราะว่า กางเกงแต่ละตัวที่สั่งมาน่ะมันมีปัญหาเรื่องความยาวเพราะว่าสูงมากๆเลยครับก็เลยสั่งต้องจำเป็นต้องสั่งไซส์ใหญ่เพื่อเอาความยาวของกางเกงมานั่นเองครับ ช่างหนึ่งเห็นโจทย์แล้วก็จัดให้ครับก็เก็บเอวเข้าประมาณ5นิ้วเห็นจะได้ครับช่างหนึ่งจะต้องเก็บซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะแล้วก็จะเย็บห่อให้ทั้งตัวครับแบบพรีเมียมเลยครับไม่สังเกตไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นเป้าก็มีการปรับขยับเข้าไปครับทรงก็ปรับใหม่หมดเลยครับก็ลูกค้าก็จะไปสวมใส่แล้วจะพอดี body ของลูกค้าเองครับลูกค้าเป็นคนออกกำลังกายด้วยแล้วเป็นทหารด้วยครับเท่แล้วสูงมากๆครับพอปรับทรงเสร็จเรียบร้อยลูกค้าก็ไปใส่ได้แบบมันจะลงตัวพอดีเป๊ะความยาวนี่คือไม่ต้องตัดแต่ว่ามันจะต้องทำทรงใหม่เท่านั้นเองครับปรับตั้งแต่ปลายขาจนถึงเป้าอะเป้านี่คือมันยานเลยนะกางเกงเวลามันตัวใหญ่แล้วใช่ไหมมันจะต้องเป้ายานด้วยช่างหนึ่งจัดให้ครับเย็บห่อให้ทั้งตัวนั่นเองครับ ลูกค้าสนใจสามารถ add ไลน์ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ครับเบอร์โทรช่างหนึ่ง 081-3977955 หรือว่าเป็น LINE ID ช่างหนึ่งก็ NUNG7955 ยินดีให้บริการทั่วไทยครับลูกค้าถ้าเกิดจะใช้บริการวัดไม่เป็นส่งแบบมา1ตัวก็ได้ช่างหนึ่งลอกแบบได้ครับแล้วก็จะทำให้เท่ากับแบบเลยครับหรือว่าใกล้เคียงมากที่สุดนั่นเองครับแล้วแต่โจทย์เนาะ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยลูกค้ามารับไปเรียบร้อยครับลูกค้าใส่หล่อๆเท่ๆเลยครับ กางเกงแบบเขาเรียกว่ากางเกง ยุทธวิธีนะ ประมาณนั้นครับขอบคุณมากๆครับที่ลูกค้าไว้วางใจช่างหนึ่งแล้วก็เข้ามาใช้บริการครับร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับยินดีให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดราชการนะครับช่างหนึ่งจัดให้หล่อๆได้ทั่วประเทศไทยครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ตลอดเวลาครับช่างหนึ่งมีคำตอบให้ครับ งานนี้ดีไซน์เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับช่างหนึ่งก็พยายามยืนพื้นเดิมให้มากที่สุดให้ใกล้เคียง ของเดิมมากที่สุดเอ๊ะจริงมันเป็นเอวจ้ำนะสังเกตว่าจะมีรอยย่นๆอยู่ช่างหนึ่งเก็บเข้า5นิ้วเพราะอะไรว่าเอวมันเป็นเอวจ้ำไงช่างหนึ่งต้องขยายออกแล้วทำเป็นเอวธรรมดาครับลูกค้าใส่ไม่หล่อไม่เท่ก็เลยเอาเอวจ้ำออกนั่นเองครับแล้วก็ทำเป็นเอวเป็นแบบแมสทั่วไปนะครับเป็นเอวมาตรฐานครับพอดีตัวลูกค้าแน่นอนครับ เสร็จเรียบร้อยครับส่งงานไปเรียบร้อยครับลูกค้าใส่หล่อแน่นอนครับ ไม่สังเกตไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นเย็บห่อล้มตะเข็บคู่ครับผม นี่ข้างหลังก็เย็บห่อล้มตะเข็บคู่เช่นกันสังเกตด้านในครับนี่ เพราะฉะนั้นไม่สังเกตก็ไม่รู้ไงก็มีการแก้ทรงเกิดขึ้นงานสไตล์ช่างหนึ่งจะเป็นแบบนี้ครับช่างหนึ่งก็ทำได้หลายแบบไม่เย็บห่อก็ได้ครับเป็น เย็บแบบโค้งริมอะไรเงี้ยก็คือล้มตะเข็บได้ประมาณนั้นครับแล้วแต่ครับ นี่เห็นไหมสังเกตดู ไล่ให้ใหม่หมดเลยล้มตะเข็บ ปลายขาก็จะเป็นดีไซน์เฉพาะของเขานะครับ นี่ ดูดิขายาวมากๆเลยครับผม จัดให้หล่อๆเลยครับ ขอบคุณมากๆครับโอกาสหน้าเจอใหม่ครับเข้ามาใช้บริการได้ครับก็คือรับงานทั่วไทยนั่นเองครับลูกค้าบางทีก็เข้าใจผิดว่าร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้จริงเป็นลูกค้า หลายๆจังหวัดที่ส่งเข้ามาช่างหนึ่งก็เลยทำรีวิวให้ลูกค้าชมกันครับ ติดตามชมคลิปรีวิวหน้านะครับว่าช่างหนึ่งจะทำงานอะไรนะครับขอบคุณมากครับกันนะเจอใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย